เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ช็อกโกแลตนะครับผมและ Roblox Fisch ก็อัปเดตใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราก็จะไปตามหาเบ็ดใหม่กันนะครับผมหากใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่กดติดตามนะครับฝากน้องๆช่วยกดติดตามหน่อยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับอันดับแรกนะครับอัปเดตใหม่ให้เรามาที่เกาะโบราณใหม่หรือว่าเกาะแห่งการเริ่มต้นใหม่นะครับผมมาถึงก็มี NPC ใหม่มาเลยนะครับผมนี่นะจะเป็นตาลุงแก่คนนี้นี่เลยนะครับก็ให้เราเข้ามาคุยกับตาลุงแก่คนนี้นะครับผมและสิ่งที่เราต้องเตรียมมาก็คือโทเทมดวงอาทิตย์จากโลกหนึ่งนะครับสามารถไปซื้อได้ที่เกาะซันสโตนนะครับซึ่งเราจะมาทำการ spawn นะครับผมเพื่อที่จะหาปลาวาฬนะครับผมซึ่ง spawn ให้ปลาวาฬเกิดเดี๋ยวปลาวาฬมันจะเกยตื้นซึ่งเป็น golden วาฬนะครับหรือว่าปลาวาฬสีทองถ้าเราคุยไปเรื่อยๆแบบนี้มันก็จะบอกเหมือนเดิมนะครับผม จริงๆนะครับเราต้องรีให้เป็นหมอกนะช่วงไม่ใช่ช่วงเวลาหมอกเป็นช่วงเวลาพายุนะครับผมแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่ารีไปรีมายังไงนะครับออกเฉยนะครับเหมือนตอนนี้ตัวเกมยังบั๊กอยู่นะฮะซึ่งตอนนี้พี่โก้อยู่ในเซิร์ฟจริงนะไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟ test นะครับเซิร์ฟจริงเลยนะครับก็รีอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนเกิดปลาวาฬเกยตื้นขึ้นมานับถอยหลัง8นาทีแบบนี้นะครับปลาวาฬตัวสีทองเลย ก็จะเป็นปลาวาฬแห่งเกาะสมบัติพอเรากดไปนะฮะกดตัว E เข้าไปนะครับผมมานะฮะ ตัวบนปลาวาฬตัวนี้นะครับมันจะมีตัว E ให้เรากดนะครับกดเข้าไปเลยนะครับพอหลังจากกดเข้าไปนะครับผมปลาวาฬเนี่ยมันจะมี2แบบนะครับพอเราเข้าไปแล้วนะครับผมไม่เจอเบ็ดนะครับสาเหตุที่ไม่เจอเบ็ดเป็นเพราะอะไรนะครับพ่อค้าหลับ <laughs> พ่อค้าหลับจริงไหมจริงนะอันนี้เรื่องจริงซึ่งเราต้องทำ quest ใหม่เลยนะครับผมถ้าเป็นงี้เนี่ยคือต้องทำ quest ใหม่เลยทำอะไรไม่ได้นะครับเราซื้อเบ็ดไม่ได้นะครับเพราะว่าเบ็ดเนี่ยจะอยู่ที่พ่อค้านะครับโอเคงั้นเดี๋ยวพี่โก้เข้ามาใหม่อีกรอบนะครับ พอหลังจากที่เราเข้ามารอบนี้นะครับ พ่อค้าตื่นแล้วเนี่ย <laughs> โอเคมีเบ็ดมาขายแล้วนี่ไงเบ็ดใหม่นะครับซึ่งเป็นเบ็ดพ่อค้านะครับ Merchant Rod นะครับผม ง่ายๆเลยนะครับก็ประมาณนี้ความเร็ว75โอ้โหโคตรเร็วนะครับโอ้โห control 50นะครับแล้วก็ 0.05 นะในการ control หรือเปล่าโอเคกดมาเป็น Merchant Rod เนี่ยครับเบ็ดแห่งพ่อค้านั่นเองอ่ะคุยกับพ่อค้าสักนิดหนึ่งและที่สำคัญคือแบบมีเหยื่อระดับพิเศษนะครับมีกุ้งทองอยู่ที่นี่โอ้โหนะฮะบอกเลยว่าอย่างแพงไม่ต้องเปิดกล่องเหยื่อเลยกดซื้อได้เลยนะครับไม่ได้เป็นแบบเติมนะอันนี้แบบซื้อด้วยตังนี้ได้เลยนะครับตังในเกมได้เลยแล้วก็น่าจะเป็นปลาวาฬชิ้นส่วนของปลาวาฬอะไรประมาณนี้นะครับผม นะครับก็สามารถเอามาทำเหยื่อตกปลาได้นี่ไงกระเพาะปลาวาฬหรือเปล่า <laughs> โอเคนะก็เวลาซื้อเราก็กดถอยหลังเนสหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยกดซื้อไม่อย่างนั้นกดซื้อไม่ได้นะ <laughs> โอเค เรียบร้อยนะครับหลังจากที่เรากดซื้อมาเสร็จนะครับเดี๋ยวลองเอาไปใช้ดูนี่เป็นกุ้งทองคำนะเป็นไงเดี๋ยวลองดูกับเบ็ดนี้ก่อนนะเบ็ดลูกหนึ่งก่อนว่าเป็นไงนะครับอาการมันเป็นอย่างไรเฮ้ยโอ้โหลงมาถึงก็วิ่งเลยนะโอ้โหของดีจริงเนี่ยมาถึงก็แบบว่าของระดับชมพูเลยนะครับระดับมิดเลย นี่ครับ ได้ปลาเลยครับผมมาถึงก็ได้ของดงของดีกับเขาเลยนะโอเคต่อไปสำหรับคนที่ซื้อเบ็ดใหม่มาแล้วหรือว่ายังไม่ได้เบ็ดใหม่เดี๋ยวพี่โก้รีวิวเลยแล้วกันนะครับในคลิปนี้ เพราะว่าสำหรับอัปเดตนี้มันมาเป๋ๆนะจริงๆคือแบบเราจะไป เกาะใหม่ได้ด้วยนะครับแต่พออัปเดตมาจริงไปเกาะใหม่ไม่ได้เฉยนี่เป็นเบ็ดใหม่นะครับเป็นไงเป็นรูปแบบเหมือนเขี้ยวเมกาลูดอนนะอะไรประมาณนั้นนะครับประมาณว่า เบ็ดนายพรานอะไรเงี้ยนะครับล่ามาแล้วหลายที่หลายแห่งอะไรนี้มันมีมนต์วิเศษอยู่ทุกคน นะพลังพิเศษเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพลังพิเศษของเบ็ดเล่มนี้เป็นอย่างไรนะครับโอเคก็ไม่เหนือบ่าขวาแรงนะผมว่าเป็นเบ็ดที่หาง่ายนะโอเคลองตกแล้วลองกดดูเฮ้ยโอ้โหอะไรอะทุกคน มีคือแบบปลาเข้าตัวยังตกยังไม่ทันตกเสร็จอะอะไรเข้าตัววะทุกคนเมื่อกี้แวบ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 ว่ะเฮ้ย เอาใหม่ดิ เฮ้ยโอกาส 50% เลยแล้วเป็นเบ็ดที่ดีมากคือแบบไม่จำกัดน้ำหนักอะทุกคนกด 2-3 ทีก็คือได้เลยเฮ้ยผมว่าเอาเรื่องอยู่นะสำหรับเบ็ดนี้นะครับซึ่งความสามารถพิเศษมากไม่เหมือนใครเลยนะฮะเฮ้ย เดี๋ยวต้องลองดูใหม่แล้วทุกคน ว่าเป็นอย่างไรนะครับโอเคตกมาใหม่เอ้ยรอบนี้ไม่ติดว่ะไม่มีอะไรติดแต่โอกาส 50% แสดงว่าครั้งต่อไปก็ต้องน่าจะติดแล้วแหละนะรอดู อ่ะรอบนี้ ลองตกครับ ลองดูนะพร้อมกันทุกคน งงมากว่า มันทำอะไรให้เราทำไมปลาเข้าตัว เดี๋ยวเรากดเขย่า เดี๋ยวแช่ไว้เลยก็ได้มาอุ้ยนั่นไงเข้าตัวอีกแล้วอ๋อเหมือนว่าเราตกปลานะครับได้ปลาด้วย ได้ปลาด้วยได้เหยื่อด้วยและที่สำคัญคือไม่ได้ทีละชิ้นนะบางทีคูณ3ก็มีเฮ้ยอย่างเอาเลยนะครับโอ้โหได้เหยื่อตกปลาด้วยแล้วแถมเป็นเหยื่อดีๆด้วยนะแบบนี้คือแบบเห็นว่าไม่ต้องคือแบบไม่ต้องสุ่มเหยื่อแล้วอะแบบนี้มีเบ็ดอันนี้โอ้โห ยังเอาเลยนะครับเป็นเบ็ดที่ดีมากๆถ้าเราไปตกที่ดีๆแสดงว่าต้องได้เหยื่อดีๆด้วยนะครับโอ้โห random เหยื่อมาโอกาส 50% นะเยอะไหมทุกคนพี่ก็ว่าเยอะอยู่นะเป็นเบ็ดที่ดีเลยนะครับเป็นเบ็ดที่ควรมีเลยเพราะว่าเอาไปตกปลาธรรมดาก็ได้คือผู้เล่นใหม่เห็นว่าเฮ้ยเหยื่อจับเร็วเหลือ จับเร็วระดับแปลเลยนะน่ะโอ้โหก็ได้มาเฉยนะครับโอ้โหโคตรดีเนี่ยคือเหมาะมากๆสำหรับแบบผู้เล่นใหม่หรือว่าแบบว่าฟาร์มวงฟาร์มเวลหรือว่าไม่มีเหยื่อจะไปทำ quest นู้ quest นี้นะครับเบ็ดเล่มนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยแล้วก็ quest เนี่ยทำโคตรง่ายเลยนะทำ quest ได้แบบง่ายมากแค่เข้าไปในปลาวาฬสีทองนะครับ ส่วนใครที่แบบหาไม่เจอพี่ก็ว่าเปลี่ยนเซิร์ฟหรือว่า re เซิร์ฟไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็หาก็น่าจะเจอปลาวาฬสีทองนะเพราะว่าเฮ้ยเห็นป่ะกุ้งสีดำเราก็ได้มานะครับ เอาเรื่องอยู่ก็คือแบบ re เซิร์ฟไปเรื่อยๆแล้วก็ไปยังเกาะแห่งการเริ่มต้นใหม่อ่ะนะครับบางทีอาจจะมีคนเปิดปลาวาฬไว้แล้วก็ได้เราก็แค่กดเข้ามานะครับถ้าเราดวงดีพ่อค้าไม่หลับเราก็สามารถที่จะซื้อได้เลยเบ็ดเล่มนี้คือแบบง่ายๆเลยนะครับ ดีไหมทุกคนพี่ก็ว่าโคตรดีนะครับแต่จริงๆเนี่ยครับ ด้านในเนี่ยครับมันนับถอยหลังนะครับนะถ้าเราอยู่ไปเรื่อยๆนะมันจะพาไปเมืองใหม่ด้วยแต่ก็สามารถออกมาได้ก่อนด้วยสำหรับคนที่แบบไม่อยากไปเงี้ยแต่เหมือนว่าจะยังคงเป็นบั๊กอยู่นะครับเรายังไปเมืองใหม่ไม่ได้อาจจะไปได้บางคนนะ พี่โก้ว่าเพราะว่าหลังจากที่เราเข้าไปในนั้นแล้วมีการเปลี่ยนบรรยากาศนะครับคนอื่นๆที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟก็มีโอกาสเปลี่ยนบรรยากาศทำให้แบบมีโอกาสไปยังเมืองสมบัติเนี่ยได้ยากนะครับก็เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปแล้วกันว่าพี่โก้จะทำยังไงให้ไปได้นะครับก็กดติดตามไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับไปก่อนใหม่แน่นอนเจอกันครับผม